สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูถุงมือฉลามนะครับ นี้ซื้อมาจากเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ เป็นพลาสติกนะครับเนี่ย ตรงนี้เอาไว้สำหรับเอามือยัดเข้าไปนะครับ นี่ครับ นี่ครับ เป็นเจ้าฉลามใหญ่นะครับ สวยงามนะครับ นี่สวยงามครับ เดี๋ยวเรามาเล่นกันนะครับ เจ้าตุ๊กแก เจ้าจะไปไหน มาเป็นอาหารให้ข้าเดี๋ยวนี้ มาเลย โอ้ นี่ครับ ฉลามกินแล้วครับ กินตุ๊กแกครับ ฉลามหิวข้าวครับ ไม่ได้กินข้าวมาตั้งแต่ตอนเช้า กินเข้าไปครับ กินเข้าไปครับ กินครับ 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 กินหมดเลยครับ โอ้โห ก็ไปหาซื้อกันได้มาเล่นกันนะครับ ที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ